ชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยมันจะมีผสมปนเป กับไอ้ทหารของเขามีแกนนำไว้สำหรับเฮ้ยขับเคลื่อนแล้วก็กลยุทธ์ของกัมพูชาเป็นมาตลอดต้องเอาชาวบ้านมายึดพื้นที่เป็นแนวเขา
ตรงกับคำว่าใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์เลย
อ่าอันนี้ตรงเลยถูก
เสแมวตกลงรั้วลวดหนามในทางทหารเนี่ยมันถือว่ามันเป็นการประกาศเขตอธิปไตยของเราแล้วหรือยังความหมายมันกินความขนาดไหน
ครับ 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 อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นการกั้นแล้วแต่กรณีนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราเชิงตั้งรับมันก็เป็นเครื่องกีดขวางของเรานะครับแม้กระทั่งเป็นการรุกเหมือนกันบางครั้งเมื่อเรารุกไปถึงจุดหนึ่งก็เรียกว่าพื้นที่การสู้รบพื้นที่เส้นปฏิบัติการเราก็ไปขึงไว้เพื่อไม่ให้ฝ่ายนั้นเป็นโต้ตอบมามันก็เป็นพูดได้ง่ายเป็นสิ่งกีดขวางแต่มันไม่ได้เป็นสิ่งระบุชัดเจนนะ
ถึงเขตแดน
ว่าเป็นเรื่องเขตแดนเพราะเรื่องเขตแดนเนี่ยมันต้องไปเป็นไปตามหลักเขตที่ทำความตกลงทั้งสองชาติแล้วก็ เป็น ถึงจะยึดว่าเป็นหลักเขต
ครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้รั้วลวดหนามที่เราไปล้อมเอาไว้ณขณะนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ลึกถึงหลักเขต
ใช่ครับ ครับ โอ้ยังห่างไกลเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยร่วมห้าร้อยเมตรเลย
ใช่ครึ่งกิโล
ห่างจากหลักเขตใช่ครับเพียงแต่ว่ามันไปล้อมซึ่งอยู่ในบริเวณชุมชนที่ชาวกัมพูชาเคยอยู่พอเกิดเหตุการณ์ปะทะสู้รบขึ้นมาตรงนี้ก็มีการผลักดันพวกเนี้ยเขาออกไปพอออกไปเสร็จเนี่ยเราก็มาล้อมรั้วเพื่อไม่ให้เขากลับมาพูดง่ายๆเป็นการล้อมเนี่ยเพื่อมากักกันในเขตชุมชนของเขาไม่ให้เขากลับมา
ทีนี้เรากองทัพก็เลยเจอศึกทั้งสองด้าน
ถูกต้อง
ทั้งชาวกัมพูชา <coughs> ที่พยายามจะเข้ามาโวยวายมารื้อรั้วลวดหนามบอกว่าเขาอยู่กันมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
อันนั้นส่วนหนึ่ง
ครับ
ไอ้การเมืองภายในประเทศของเราก็วิจารณ์เหมือนกันว่ากองทัพภาคที่หนึ่งไม่จัดการเพราะว่าไอ้ไปล้อมรั้ว
ครับ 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 ครับ
ในจุดที่ยังไม่ถึงหลักเขตแดนประเทศไทยด้วยซ้ำห่างตั้งห้าร้อยเมตร
ใช่ครับ ครับ ครับนั่นแหละครับ
เลยไม่รู้จะจัดการยังไงตอนนี้
คือเนื่องจากว่ามันเกิดจริงๆเนี่ยภูมิประเทศมันต่างกันระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งกับกองทัพภาคที่สองและพอดีข่าวสารทั้งหลายเนี่ยของกองทัพภาคที่สองเนี่ยมันเหมือนการยึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จเกือบเบ็ดเสร็จในสิบเอ็ดพื้นที่ของทัพภาคหนึ่งไม่ค่อยมีเหตุการมีเฉพาะในพื้นที่ตรงนี้และพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบฝังใจพี่น้องประชาชนอยู่ตรงนั้นล่ะร่วมสี่สิบปีนะครับเพราะเขายืนยันเนี่ยมันมีหลักฐานเอกสารสิทธิ์แต่มันถูกกัมพูชาชาวกัมพูชามาครอบครองเขาบอกไอ้จังหวะนี้พอออกไปแล้วเนี่ยอ้าว เราก็สถาปนาพื้นที่ความมั่นคงเบ็ดเสร็จไปเลยสิไม่ต้องชั่วคงชั่วคราวละเอาแนวชัดๆของเราไว้เนี่ยละเพื่อไม่ให้กลับมาเลยตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นประเด็นปัญหาเพราะว่ามันไปเกิดการเปรียบเทียบการปฏิบัติไง
กับทัพภาคสอง
ความเข้มงวดระหว่างทัพภาคสองกับทัพภาคหนึ่งใช่
แต่ความลำบากก็คือมันมันเจอกับชาวบ้าน
อ่าแต่น่าถูกต้องการที่ต้องเจอ
ชาวกัมพูชามันไม่ใช่กองกำลังทหารแบบตรงๆแบบนั้น
ใช่ถูกต้องและการเจอเนี่ยเราต้องยอมรับในชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยมันจะมีผสมปนเป กับไอ้ทหารของเขานะครับเพราะว่าไอ้ทหารของเขาเนี่ยมันจะเป็นกองกำลังประจำถิ่นเป็นทหารบ้านซึ่งมันจะเจือปนอยู่กับชาวบ้าน และฉะนั้นตรงนี้เขาเหมือนมีแกนไงคล้ายๆจริงๆเนี่ยมีแกนนำไว้สำหรับให้ขับเคลื่อนแล้วก็กลยุทธ์ของกัมพูชาเป็นมาตลอดต้องเอาชาวบ้านมายึดพื้นที่ไว้ก่อนแล้วค่อยมาส่งสร้างอะไรเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ปักหลักไว้
ตรงกับคำว่าใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์เลย
เป็นแนวเขา อ่าอันนี้ตรงเลยถูกต้องใช่ครับ
เราจะทำแรงเกินไปก็ไม่ได้
ครับ ใช่ครับฉะนั้นจริงๆเนี่ยการปฏิบัติการในพื้นที่ทัพภาคสองกับทัพภาคหนึ่งเนี่ยตัวแบบในการดำเนินกลยุทธ์วิธีต่างกันเดี๋ยวเราต้องอธิบายความว่าจะเกิดเหตุการณ์ตรงเนี้ยตัวแบบกับที่มีการคุย จี บี ซี ไว้
ครับ
แล้วก็คุย อาร์ บี ซี ไว้เนี่ยถ้าเราใช้รูปแบบการปฏิบัติการทางทหารเราจะมีปัญหามันต้องปรับรูปแบบเป็นในเรื่องมาตรการการบังคับใช้กฎหมายแทนอ่าเดี๋ยวค่อยอธิบายต่อใช่
อ่ะเราลองลองดูภาพบรรยากาศวันนี้หน่อยนะมีมีประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งก็รวมตัวกันไป
ครับ ใช่ครับ
เผชิญหน้ากับชาวกัมพูชาพูดว่าอย่างนั้นเถอะก็มีความสุ่มเสี่ยง
ใช่ครับ ครับ
ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันแล้วก็มีกองกำลังทหารพยายามที่จะรักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับมีเสเบิร์ต
ครับ ครับ
ท่านก็ไปประกาศเลยให้ชาวกัมพูชาคุณอพยพออกไป
ครับ
ไม่งั้นเราจะใช้สิทธิ์ในการผลักดันคุณออกไปเอง
นั่นแหละครับใช่
ก็คือเตือนทางฝั่งผู้นำของของกัมพูชาเลยเนี่ยนะครับสถานการณ์มันสุ่มเสี่ยงแบบนี้อาจารย์วันวิชิตมองยังไงจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไง
ใช่ครับ
อ้าวคือพื้นที่ตรงนี้จริงๆนะครับอย่างที่ผมเห็นหน้าข่าวว่าจะกลายเป็นพูดตรงๆก็คือเป็นพื้นที่กฎอัยการศึกได้ที่ตชดเนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่นะในส่วนของทหารก็รักษาพื้นที่อธิปไตยแต่ตชดเนี่ยจะเข้าเข้ามาควบคุมหรือดูแลเรื่องบรรยากาศนะความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไม่โดยเฉพาะของฝั่งของไทยเองคือเราลดการเผชิญหน้านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เห็นว่ามาตรการที่เปิดเสียงใช่ไหมฮะ ใช้เพื่อเป็นการรบกวนนะครับให้ผู้ชุมนุมหรือผู้ประท้วงจากฝั่งนู้นเนี่ยเขาถอยล่าออกไปวันนี้ก็เช่นเดียวกันผมว่ามาตรการต่างๆเนี่ยผมว่าบทเรียนของการที่เคยมีเห็นประสบการณ์การควบคุมการชุมนุมในรูปแบบต่างๆเราจะ จากมิติทางการเมืองขยายไปเป็นเปลี่ยนจุดไปเป็นที่ชายแดนแทนเนี่ยนะผมคิดว่าการจัดการแบบจากเบาไปหาหนักเนี่ยมีกระบวนการอย่างนั้นซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทนต่อการสภาวะการยั่วยุเราเห็นว่าทางนู้นเขาเตรียมชาวบ้านนะผู้หญิงคนท้องคนแก่ต่างๆมาสร้างคอนเทนต์ดราม่าคือเขารอให้เราพลาดแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะวันนี้เราก็รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนแล้วประกอบกับว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่รักชาติเราก็เห็นวันนี้ไปทำกิจกรรมนะเชิงสัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยให้กำลังใจทหารว่าทหารไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวหรือลำพังนะครับ ประเด็นตรงนี้ผมคิดว่าไม่ผมไม่กังวลใจในส่วนของเรานะครับและขณะเดียวกันหากเกิดการยั่วยุหรือต่างๆของเขาเนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องต้องต้องรับมือมาตรการตรงนี้คือฝึกอดทนอดกลั้น นะฮะในพื้นที่ตรงนี้ผมแค่กังวลใจมากกว่านะครับแต่ขณะเดียวกันอันนี้ก็เป็นพื้นที่การชิงพื้นที่ ของฝ่ายกองทัพเร็วกว่าฝ่ายการเมืองการที่มี พลตรีวันชนะสวัสดีนะครับที่เซเบิร์ตเนี่ยท่านลงไปก็คืออย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่ไปให้กำลังใจทหารตรงนั้นอุ่นใจในระดับหนึ่งนะฮะอย่างที่เมื่อกี้เราทราบว่ามีแนวคิดที่จะ
ผลักดันออก
ผลักดันออกไปแล้วประการหนึ่งว่าในส่วนหนึ่งก็ต้องเรียนคุณวราวิทย์ก็ทราบว่าผมเป็นที่ปรึกษาของผอ.สบทกเนี่ย <laughs> ในหารือในกลุ่มร่วมกันเนี่ยก็บอกว่าคือเรามีท่านผอ.ก็มีดำริว่าจะไม่รื้อไอ้รั้วลวดหนามที่วางสแลนไว้เบื้องต้นเนี่ยนะครับณขณะนี้แต่ส่วนว่าในอนาคตเพื่อจะผลักดันให้ออกไปเนี่ยแล้วจะนำไปพูดคุยการปักปันเนี่ยพื้นที่มีลักษณะสุ่มเสี่ยงเนี่ยนะแล้วเพื่อให้ความสบายใจแก่พี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะไม่รื้ออย่างเด็ดขาดแต่นั้นข่าวลือว่ากองทัพภาคที่หนึ่งหรืออะไรหรือมีการปล่อยว่าจะรื้อเพื่อหลักมนุษยธรรมอันนี้อย่าไปเชื่อ
โอเค
เพราะรู้ว่าคนทั้งประเทศเนี่ยโฟกัสโดยพื้นที่ตรงนี้บ้านหนองจานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ sensitive มาก
ก็ทีม ทีมที่ปรึกษา คุยกันตกผลึกร่วมกัน
ครับ
ลวดหนามที่วางเอาไว้ ไม่รื้อแน่นอน
ไม่รื้อแน่นอน
โอเค
นะครับ
ส่วน step ถัดมาอันนี้ตกผลึกแล้วหรือยังว่าจะผลักดันด้วยวิธีการแบบไหนจะใช้กำลังทหารไหมหรือจะอดทนต่อการยั่วยุการกดดันแบบนี้ต่อไป
อ่ะ คืออย่างนี้ผมได้ step ผมจะไม่เรียนเพราะว่าเขาก็มอนิเตอร์ว่าเดี๋ยวจะรู้ความลับเราหมดแต่เราเป้าประสงค์ว่าเราจะพยายามคืนสิทธิ์ คนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่มีเอกสารราชการพิสูจน์ทราบซึ่งแน่นอนว่าในไม่กี่วันเมื่อก่อนหน้านี้เป็นดราม่าตัวที่ผู้ว่าสระแก้วแล้วก็ที่ดินของสระแก้วเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าไปทำปืนลั่นนะมันทำให้คนเกิดความคับข้องใจอยู่แล้วคือหงุดหงิดมากขึ้นนะครับผมคิดว่าประเด็นตรงนี้จะได้รับการเยียวยาความรู้สึกที่ดีขึ้นหมายความว่าการยืนยันการรับรองเนี่ยผมคิดว่าค่อยๆใจเย็นๆครับว่าไม่ใช่ว่าฝ่ายการเมืองล่าช้านะในส่วนของสบทกเนี่ยก็คิดว่ารู้ว่าความห่วงใยแล้วก็ความกังวลที่พี่น้องประชาชนได้รับนะทุกขเวทนามาหลายสิบปีเนี่ยตรงนี้จะได้รับการแก้ไขให้ครบถ้วนถูกต้องมากขึ้น
เริ่มจากคนที่มีเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนั้น
ใช่ ใช่ใช่แล้วอย่าลืม
ใช้มาตรการทางกฎหมาย
เพราะในทางหนึ่งเนี่ยเราต้องขอเครื่องมือเสริมอาวุธหนักเพราะว่าอย่างกระทรวงการต่างประเทศจะต้องเข้ามาช่วยอธิบายบรรดาทูตานุทูตผู้สังเกตจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธอาวุธหนักหมายถึงอาวุธทางการทูต
อาวุธทางการทูตนี่อาวุธหนักเพราะอะไรรู้ไหม
ยังไม่ใช่กำลังทหารนะ
เพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยฝ่ายกัมพูชาจะมาตีเนียนตีกินว่าเอ้ยเขาอยู่มาตั้งแต่เกิดนะครับโทษทีสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคุณถูกไล่ต้อนมาจากกองกำลังเวียดนามนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือกลุ่มที่มาอยู่บ้านหนองจานเนี่ยคือชุมชนเขมรแดงที่ถืออาวุธ นะถือปืนมาก่อนแต่เราให้หลักมนุษยธรรมเนี่ยบางครั้งคำว่ามนุษยธรรมเราต้องถอดเสื้อตัวนี้ออกนะคุณวราวิทย์นะใช้พร่ำเพรื่อไม่ดีเพราะนี่มันเป็นที่ของเราแล้วพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยก็ถูกลุกคืบลุกไล่ถูกทำร้ายถูกลอบทำร้ายนะฮะวันดีดีเขาจะกลับมาทำทำพื้นที่ทำสวนทำไม่ได้แต่คราวนี้มันเป็นโอกาสนะครับพอเหตุการณ์การปะทะเกิดขึ้นเรามีโอกาสสถาปนาพื้นที่เพิ่มเติมและขนาดนี้การวางลวดล้อลอดหนามต่างๆเนี่ยเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้มากขึ้น นะครับแล้วขณะเดียวกันผมก็คือมีความคิดร่วมกันอ่ะในอนาคตนะถ้าสมมุติว่ากลัวกัมพูชาจะแลบรอบรอบแอบอะไรเข้ามาแล้วสำหรับเนี่ยนอกจากรั้วที่มันแข็งแรงมั่นคงมากขึ้นพื้นที่ตรงนี้อาจจะต้องขออนุญาตพี่น้องประชาชนนะว่า อาจจะมีพื้นที่หน่วยทหารที่จะมาวางกำลังในการลาดตระเวนเนี่ยเพื่อให้เกิดความอุ่นใจสักระยะสักระยะหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่ท่านได้พื้นที่ได้ พื้นที่สิทธิ์นะฮะใบเอกสารสิทธิ์ได้พื้นที่กลับคืนไปใช้ได้นะครับผมคิดว่าในส่วนตรงนี้พี่น้อง ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยขอให้เกิดความเชื่อมั่นว่ากระบวนการจะดำเนินเดินหน้า
แต่ แต่ว่ายังไม่ได้คุยไปถึงขั้นว่าจะใช้กำลังทางทหาร ชนิดแบบ รุนแรงเพื่อผลักผลักดันออกไปเพราะรู้ว่าจะตกเป็น
ครับ ได้
หลุมพรางเขาแน่นอนที่เขาใช้คนมายั่วยุแบบนี้
ใช่ เพราะว่าเราจะเอาข้อมูลตรงนี้เอกสารตั้งแต่บอกว่า timeline digital footprint ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดปีสองสองที่เขาลักลอบหรือให้อยู่ตามหลักมนุษยธรรมเนี่ยตรงนี้จะบอกนะทางฟ้องโลกให้เห็นว่าเรานี่คือเจ้าของพื้นที่นะครับแม้กระทั่งการสแกนพื้นที่ดาวเทียมต่างๆส่วนเรื่องมาตรการทางทหารเนี่ยถ้าเขามาลักษณะเราก็แน่นอนครับเดี๋ยวนี้ไวใช่ไหมเราก็เห็นทหารฝั่งนู้นเมื่อวานปลอมตัวเป็นชาวบ้านคือถอดเครื่องแบบมาผสมโรงเนี่ยไอ้ตรงการจะใช้อาวุธอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เราระมัดระวังสูงนะครับเพราะว่าการที่เอาชาวบ้านหรืออาจจะเป็นครอบครัวทหารกัมพูชาเนี่ยแหละมาผสมโรงเนี่ยมันก็ขัดต่อธรรมชาตินะคนท้องอุ้มเด็กเล็กเนี่ยมาเย้ยวๆมาประท้วงเนี่ยเรารู้มันคือ
ดูไม่ใช่
ใช่มันคือวาระซ่อนเร้นในทางการเมืองเพื่อมากดดันเพื่อให้เกิดภาพว่าทหารเรามา คุกคามแต่อันนี้ผมคิดว่าจากเบาไปหาหนักนะครับแล้วผมคิดว่าตรงนี้เราจะไม่ตกหลุมพรางเพียงแต่ว่าผมต้องขอความร่วมมือและความเห็นใจจากพี่น้องประชาชนว่าไม่ใช่ทำอะไรเราอยู่ในภาวะที่ต้องอยู่ในพื้นที่ขีดเส้นว่าอดทนอดกลั้น นะฮะเขายั่วยุก็ยั่วยุไปครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ให้วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะในกลุ่มพี่น้องประชาชนอย่างกลุ่มเจเอที่เข้ามาเนี่ยก็จะเอาความจริงในพื้นที่มาบอกประชาชนในทั้งประเทศว่าพี่น้องทหารที่เข้ามานะครับรักษานะฮะพื้นที่เส้นอธิปไตยเนี่ยหลังเขตรั้วลอดหนามเนี่ยเขาอยู่กันยังไงไม่ใช่ว่าละเลยหรือเพิกเฉยนะอันนี้ผมก็กังวลก็กลัวว่ามันจะเป็นมีประเด็นดราม่าเอ้ยทำไมไม่ทำเหมือนพื้นที่กองทัพภาคที่สอง นะครับก็อย่างที่พี่แมวบอกนะครับว่าพื้นที่ทางกายภาพทั้งในส่วนที่กองทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองรับผิดชอบเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ
ครับเอ่อเสแมวมองยังไงกับวิธีการ